นะครับผมขออนุญาตนะครับพาทุกท่านนะครับเข้าสู่เรื่องราวของเรเวียหลายท่านอาจจะรู้จักอยู่แล้วโดยเฉพาะ partner ที่ชมอยู่ตอนนี้นะฮะแล้วก็ partner ที่ยืนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแต่พี่ๆสื่อมวลชนหลายท่านนะครับอาจจะเคยได้ยินบ้างนะครับวันนี้ได้รู้จักกันว่าแบรนด์เรเวียเนี่ยลึกๆเนี่ยนะครับมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับแล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือกคนนี้เป็นพรีเซนเตอร์โอ้โห นะฮะบอกเลยว่าน่าสนใจแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นท่านแรกที่จะอยากจะชวนขึ้นมาให้พูดถึงที่มาที่ไปของแบรนด์เรเวียทำให้พวกเรารู้จักกันมากขึ้นนะครับก็คงจะไม่ใช่ใครอื่นนะครับก็แน่นอนนะครับที่เราจะพามาให้รู้จักนะครับก็เป็น CEO นะครับของทางเรเวียนั่นเองนะครับผมนะฮะตอนนี้
ค่ะสวัสดีนะคะ
นะ
partner เรเวียทุกคนนะคะแล้วก็สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะที่มาร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวพรีเซนเตอร์เรเวียในวันนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะรู้จักที่มาที่ไปแบรนด์เรเวียนะคะขออนุญาตแนะนำตัวเองอีกรอบหนึ่งนะคะเปิ้ลนะคะทัศวิยากุลวงศ์ค่ะหรือว่าบอสเปิ้ลเป็น CEO ที่อยู่ที่ประเทศไทยค่ะ
ครับ
ซึ่งทุกๆคนเนี่ยคือจะเจอเปิ้ลบ่อยมาก
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่จะเจอเปิ้ลตลอดทั้งการไลฟ์ทั้งการออกข่าวออกสื่อมวลชนต่างๆนะคะ
หรือทำกิจกรรมร่วมกัน
ใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีอีกหนึ่งบอสนะคะซึ่งอยู่ที่อเมริกา10 กว่าปีอะค่ะ 10 กว่าปีเลยใช่คือมีครอบครัวที่นั่นเลย
เป็น 10 แล้วปัจจุบันนี้ก็คืออยู่ที่อเมริกานะครับ
ค่ะ ก็ยังอยู่นะคะคือบอสจ๋าจิตสุภาจำปาค่ะก็จะเป็นเรียกได้ว่าเป็นหัวหลักหัวเรือนะคะเป็นคนที่คอยติดต่อ
บอสจ๋า
product ติดต่อโรงงานให้กับแบรนด์เรเวียด้วยนะคะซึ่งอยู่ที่อเมริกา
นะฮะซึ่งทั้งสองท่าน
ตอนนี้ก็น่าจะฟังไลฟ์อยู่ ขอเพชรด้านหน้าหนึ่งนิด
pose หน่อย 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 พิงกี้ pose เอาล่ะมาถึงจุดนี้นะครับทุกคนครับขอเสียงปรบมือต้อนรับพิงกี้สาวิกาอีกครั้งหนึ่งพรีเซนเตอร์คนแรกของเรเวียของเรานะครับนะอ่ะงั้นถามบอสเปิ้ลเลยดีกว่าทำไมถึงตัดสินใจทาบทามแล้วก็ให้เธอคนนี้เนี่ยมาเป็นพรีเซนเตอร์เพราะว่า4
ค่ะ
ปีแล้วนะขายมา ปีที่5อยู่ดีอยากมีพรีเซนเตอร์เฉย
คือกินมาก่อนประมาณเกือบครึ่งปีอะค่ะ เรียกได้ว่าแต่ตอนนั้นต้องขอบอกว่ากินอัดแน่นมาก เพราะว่าบอกพี่เปิ้ลบอกเลยนะพูดกับเขาตั้งแต่ยังไม่ได้สนิทกันพี่เปิ้ลของที่มาจากอเมริกาเนี่ยเป็นของที่ได้ยากเลยนะ FDA เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากแล้วพี่ทำได้ยังไง เราถามเขาว่าทำได้ยังไง สิ่งที่ได้เลยนะเรารู้สึกเลยว่าความเป็นคอลลาเจนของอเมริกาเนี่ยมันก็จริงๆต่างจากเกาหลีในความรู้สึกของกี้นะ เพราะว่าในโดสที่เราได้อะ
เต็มโดส
มันเต็มโดสนะคะแล้วก็สิ่งที่ได้ก็คืออย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
จะบอกว่าตัวเปิ้ลนะเจอพิงกี้เมื่อ6 เดือนที่แล้วอะที่เราเริ่มงานแรกใช่ไหมคะแล้วก่อนจะมาเนี่ยน้องก็คือเราได้แนะนำให้ทานคอลลาเจนเนาะวันที่เขามาเนี่ยเขาก็สวยนะสวยแต่วันนี้เมื่อตอนเมื่อกี้เข้ามาทำไมขาวยันขา
เขายันขา
แล้วไปแอบเดี๋ยวนะไปแอบจับขาเขาพิงกี้อยู่ใส่ถุงน่องตล
จะบอกว่าสินค้าอะไรที่เราบริโภคเองแล้วเรารู้สึกภูมิใจกับมันอะเราภูมิใจมันมากที่เราจะเสนอไม่ใช่แค่เราเป็นพรีเซนเตอร์เราจะรู้สึกว่าอยากจะบอกทุกคนว่ากินเถอะเรามั่นใจเรารู้สึกว่า มันอยากจะบอกอะแล้วเราภูมิใจดีกว่าภูมิใจที่จะนำเสนอ
เพราะว่าคนที่เราบอกล้วนแล้วแต่เป็นคนที่เรารักทั้งนั้น
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามีของดีอยู่แล้วเนี่ยเวลาบอกไปเนี่ยมันชื่นใจนะ
ใช่ใช่
อุ้ยฉับไปอีก จอยอยากขายไก่ย่างมาทีนี้ สุด
อันนี้ เขาบอกว่าวันนั้นกินหลายรอบ มีเสียงตื่นเต้น
ตึ้ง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 ตื่นเต้นตรงไหนวะเนี่ย หนึ่งคนครับ
เยอะมากเลยนะคะ
ถูกต้องผมว่าคนตอบถูกเยอะมาก หนึ่งคน
ได้แล้ว
เท่านั้น
อย่าลืม ภาษาอังกฤษด้วย
ไม่
ใช่แล้วขึ้นต้นด้วยมอม้า
คุณต้นด้วยมอม้า
ใครเอ่ย
เดี๋ยวถ้าขึ้นต้นด้วยมอม้าลงท้ายด้วยงองูน่าจะชื่อคุณมองนะคุณมอง
คุณมนฤดี
เฮ้ย
มนฤดี
มนฤดี
ไม่ใช่ฉัน
รอดอะไรนะ
รอด
รอดเลื่อม
รอด
เรเวีย ขาวผ่องทั้งตัว
เป็นตัวแทนนะครับส่งให้คุณมนฤดีนะครับอาจจะถ่ายรูปร่วมกันนะฮะนี่ ผู้โชคดีนะครับแล้วก็เดี๋ยว
เซนเตอร์ติดกัน
ค่ะเป็นจังหวะแล้วก็ จังหวะในการออกงานด้วย นานๆงานใช่ไหมคะดีค่ะแล้วก็รู้สึกว่า ช่วงเวลามันเหมือนแบบ หลังจากโควิดใช่ป่ะแล้วเราก็คือได้ จริงๆอ่ะ plan ของการเปิดตัวก็คือจะเป็น plan ตั้งแต่ ต้นปีแล้วล่ะแต่ว่าตอนนี้ มันกลายมาเป็นแบบตอนนี้หมดเลยนะคะก็คือติดกันหมดเลย
แต่ช่วงที่ผ่านมาคือได้พักอยู่บ้านหรือยังไงไหมคะช่วงที่แบบโควิด
จันทร์ถึงอาทิตย์ ปิดไปเรื่องนึงค่ะแล้วก็ถ่ายอีกเรื่องจริงๆก็คือช่วงโควิดเราก็หยุดไปแป๊บนึงเนาะครั้งที่2แต่ว่าครั้งนี้ก็คือยังถ่ายละครอยู่แล้วก็กลับมาถ่ายแบบปกติอะค่ะแต่ว่าก็จะมีมาตรการในการแบบ safe ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเราเองยังมีระแวงอะไรใดๆไหมคะ
ไม่ระแวง <laughs> ระแวงไม่มีงานมากกว่า <laughs> ใช่มากกว่า